อ่าท่านผู้ชม อ่าที่ผม หุ้นหลุดพันสองแล้วน้อง
หุ้นร่วงไปเห็นว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ไหมคะนี่ไง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดแปดศูนย์ จุดนะคะ คือเปิดตลาดมาเนี่ยตอน สิบโมงร่วงลงไป ยี่สิบจุดเก้าสาม
โอ
จุด ห้รือลงไป หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ฮะ
เมื่อวานก็ร่วงนะคะ คือขึ้นมา
คือขึ้นวันเดียววันที่แบงก์ชาติลดดอกเบี้ย big surprise
ใช่วันนั้นน่ะขยับขึ้นไป
หลังวันนั้นขึ้นไปต้องเยอะนั่นน่ะ
ใช่ วันนั้นน่ะบวกไป สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แล้วเมื่อวานกลับมาลบ
ลบ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเช้า
ทีมงานอนัดวันหลังทำอย่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เอาตัวเลข
เอาเอาจุดดีกว่า
อ่า อ่าและล่าสุดนี้เป็นวันที่สอง ขณะนี้ สิบโมงห้านาทีที่ผ่านมาต่ำกว่าพันสองแล้ว
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดแปดศูนย์ จุดค่ะ
ลบลงไปถึง
ยี่สิบจุดเก้าสาม จุด
มันจะไปหยุดที่ไหน
เดี๋ยวต้องลองดูวันนี้อาจจะพอพยุงตัวขึ้นมาได้หรือเปล่าตอนปิดตลาดนะคะ
จะไปหยุดที่ไหนน้องไบรท์ เออโอ้โหนึกออกนึกไม่ออกเลยจริงๆเอาซัพพอร์ตตลาดนี้ได้ไหมฮะ
แหม <laughs>
ซัพพอร์ตตลาดนี้ได้ไหมฮะ เมื่อวานนี้รัฐมนตรีคลังอุตสาหประชุมใหญ่เลยห้าหน่วยงานเศรษฐกิจนะน้องไบรท์
ใช่ค่ะ ท่านประชุมห้าหน่วยงานเศรษฐกิจเลยเมื่อวานนี้เดี๋ยว
โอ้ นี่เขาพูดกันถึงการทำแผนสั้นกลางยาวเพื่อจะไปสู่เป้าหมาย
สคริปต์ก่อน
จี ดี พี สามจุดห้า
ค่ะ
ก่อนจะไป สามจุดห้า หุ้นไทยจะไปถึงไหนเนี่ย ท่านผู้ชม
เนี่ยเมื่อวานนี้ห้าหน่วยงานที่ประชุมนี่ประกอบไปด้วยสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ถูกต้อง อืม
แล้วก็มีสภาพัฒน์ด้วยนะคะแบงก์ชาติด้วยสำนักงบประมาณด้วยสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการด้วย
เออ เออ
มีห้าหน่วยงานคือวางแผนเลยสั้นกลางยาวจะดัน จี ดี พี ให้แตะ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ค่ะ
อืม
อย่างระยะสั้นเนี่ยเมื่อวานนี้ผลการประชุมที่ออกมาเบื้องต้นก็คือเร่งแก้หนี้ครัวเรือนปรับเงื่อนไขแก้หนี้ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงแล้วก็ปรับเงื่อนไขหนี้รหัส
อืม
สองหนึ่ง คือหนี้ช่วงโควิดอะค่ะ
อืมอืม
สรุปง่ายๆก็คือระยะสั้นเนี่ยเน้นไปที่เรื่องของหนี้ส่วนระยะกลางและระยะยาวแก้ปัญหาโครงสร้างเกษตรกรรมของประเทศ
อืม
เจาะจงรายการสินค้าส่งออกเป็นอันดับแรกเน้นเพิ่มประสิทธิภาพการปลูกอย่างมีคุณภาพ
อืม
ผลผลิตต่อไร่แล้วก็วางแผนการผลิตให้ตรงกับความต้องการของตลาดค่ะ
อืมอ่ะ ท่านผู้ชม โอ้โหไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนเลยนะเนี่ย พอหลุดพันสองนี่ไม่รู้จะไปหลุดตรงไหนหยุดตรงไหนแล้วเนี่ย อ่าเราอยากได้เห็นคำว่าหยุด แต่ทำเท่าว่ามันจะหลุดไปเรื่อยๆไหม
อืม
เอามีความหวาดเสียวนะเนี่ย ลดดอกเบี้ยก็ลดให้แล้ว อ้าว ซัพพอร์ตตลาดนี้หน่อยได้ไหมฮะ จะทำยังไง